นายหน้าที่เคยส่งงานกับศรีกรุงโบรกเกอร์เคยสงสัยในมุมนี้กันบ้างไหมครับว่าเราส่งงานให้เขาแล้ววันหนึ่ง เขาจะแอบชุบมือเปิบเอาลูกค้าของเราไปเป็นของเขาบ้างหรือเปล่า ยอมรับนะครับว่าพี่เม่นเองก็เคยสงสัยครับ แต่ว่าวันนี้พี่เม่นก็สิ้นข้อสงสัยแล้วนะครับ โดยจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมพี่เม่นจึงสิ้นข้อสงสัยครับ กรณีนี้พี่เม่นจะพูดถึงเฉพาะของศรีกรุงโบรกเกอร์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในโบรกเกอร์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบการตลาดเครือข่ายแบบเดียวกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์หรือว่าต่างระบบกัน พี่เม่นก็ไม่ได้มีประสบการณ์กับเขามากเพียงพอที่จะเอามาเล่าให้ฟังได้นะครับ คำตอบที่พี่เม่นได้สำหรับศรีกรุงโบรกเกอร์ก็คือ เราจะไม่โดนศรีกรุงโบรกเกอร์แย่งงานไปนะครับ ที่สามารถมั่นใจได้ก็ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ครับ ข้อแรกเลยเป็นจุดสำคัญที่สุดของระบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ที่เน้นในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับนายหน้าประกันภัยแบบ Passive Income แล้วก็เป็นรายได้ที่เติบโตและก็ยั่งยืนด้วยนะครับ ทำไมจึงต้องเน้นให้นายหน้ามีรายได้ที่เติบโตและยั่งยืน ก็ด้วยเงื่อนไขง่ายๆเลยครับ ถ้ารายได้ของนายหน้าเติบโตแล้วก็ยั่งยืน ก็จะส่งผลให้ศรีกรุงโบรกเกอร์เติบโตแล้วก็ยั่งยืนเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ลงเรือลำเดียวกัน แล้วก็จับมือกันเดินไปนะครับ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวการันตีว่ารายได้ของนายหน้าจะเติบโตแล้วก็ยั่งยืน จุดแรกเลยมีเงื่อนไขแผนการตลาด MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เงื่อนไขข้อนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิดเป็น Passive Income ได้จริงนะครับ นั่นก็คือสมาชิกจะไม่สามารถย้ายสายงานได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ถ้าไม่มีข้อนี้นะครับ รายได้จะไม่เติบโต แล้วก็ไม่มีทางเกิดเป็น Passive Income ที่แท้จริงได้นะครับ พี่เม่นลองยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ สมมุติว่าพี่เม่นรู้จักกับนายก พี่เม่นชวนนายกมาทำธุรกิจเครือข่ายสินค้าตัวหนึ่งอะไรก็ได้ โดยบอกว่าที่นี่สามารถสร้าง Passive Income ให้กับเราได้จริง นายกไม่เคยมีความรู้หรือประสบการณ์ใดๆกับอาชีพนี้มาก่อนเลย พี่เม่นก็จะต้องคอยแนะนำคอยฟูมฟักให้นายกจนกระทั่งนายกสามารถสร้างรายได้ด้วยตนเองแล้วก็เติบโตได้ คราวนี้ในระบบเครือข่ายนายกเป็นสายงานของพี่เม่นใช่ไหมครับ พอเขาทำงานได้ทุกงานของเขาก็จะต้องส่งรายได้ให้กับพี่เม่นด้วย เป็นผลตอบแทนที่พี่เม่นควรจะได้จากการลงแรงสอนสอนเข้ามานะครับ แล้วนี่ก็คือ passive income ที่พี่เม่นควรจะได้รับจากระบบ แต่แล้ววันหนึ่งนายกไปเจอนาย A ซึ่งทำงานอยู่ในระบบเครือข่ายเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละสายงาน นาย A กับนายกก็คุยกันถูกใจถูกคอกันมาก สามอยากจะย้ายไปทำงานด้วยกัน นายกก็เลยตัดสินใจลาออกจากสายงานพี่เม่นนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ในสายงานของนาย A อ่าเมื่อนายกไปได้นะครับแล้วเรื่องอะไรที่เขาจะเริ่มต้นใหม่คนเดียวใช่ไหมครับเขาก็ต้องเอาสายงานเดิมของเขาทั้งหมดไปด้วยและแน่นอนถ้าทำได้แบบนี้ Passive Income ที่พี่เม่นเคยได้รับก็จะหายไปเลยเท่ากับว่าที่พี่เม่นอุตส่าห์ฟูมฟักมาก็เสียเวลาเปล่าต้องไปเริ่มต้นอ่าต้องไปเริ่มต้นที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง การเติบโตที่ยั่งยืนก็จะไม่มีอยู่จริงถ้าเราสามารถย้ายสายงานได้ครับด้วยเหตุนี้ศรีกรุงโบรคเกอร์จึงต้องออกแบบระบบให้ทุกคนมีรายได้แบบ Passive Income ที่เติบโตและก็ยั่งยืนดังนั้นก็จึงต้องมีเงื่อนไข ไม่สามารถย้ายสายงานได้นี้มากำกับด้วยและเมื่อสมาชิกด้วยกันไม่สามารถที่จะแย่งชิงสายงานของเราไปได้เงื่อนไขนี้ก็ไม่ได้รับการยกเว้นกับเจ้าของระบบด้วยนะครับแปลว่าศรีกรุงโบรคเกอร์ก็ไม่สามารถแย่งสายงานของเราไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการต่ออายุประกันภัยของลูกค้าครับกลับไปยืนที่จุดเดิมครับที่บอกว่าศรีกรุงโบรคเกอร์ออกแบบระบบ MGM มาให้นายหน้าอย่างเราได้รับเป็น Passive Income ใช่ไหมครับถ้าหากนายหน้าจะต้องเป็นผู้ติดตามงานต่ออายุด้วยตัวเองก็จะไม่เป็น Passive Income อีกต่อไปนะครับจึงต้องมีคนติดตามงานให้แล้วก็การติดตามงานนั้นนายหน้าก็จะต้องได้รับรายได้เหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมหากระดับสมาชิกของนายหน้าสูงขึ้นนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมศรีกรุงโบรคเกอร์จึงต้องมีการขยายสาขาทั่วประเทศให้ครบทุกจังหวัดก็เพื่อที่ได้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยบริการสมาชิกนายหน้าในการติดตามงานต่ออายุกับสมาชิกซื้อใช้นะครับศรีกรุงโบรคเกอร์จึงต้องป้องกันเจ้าหน้าที่แอบแย่งลูกค้าจากนายหน้าเหมือนกันนะครับแล้วเขาทำยังไง ตามระเบียบของบริษัทนะครับอย่างแรกเลยศรีกรุงโบรคเกอร์สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานแล้วก็มีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับมีสวัสดิการต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ แต่ว่าขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้ผลประโยชน์ทับซ้อนกันนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่การทุจริตแย่งลูกค้าของสมาชิกได้นะครับอย่างที่สองเลยก็คือเจ้าหน้าที่จะไม่มีสิทธิ์ติดต่อไปที่ผู้เอาประกันภัยนะครับอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่จะติดตามงานต่ออายุให้กับนายหน้าได้อย่างไรครับก็คือเขาไม่มีสิทธิ์ติดต่อไปที่ผู้เอาประกันภัยแต่เขาจะต้องติดต่อไปที่สมาชิกที่เป็นเจ้าของรหัสแจ้งงานในกรมธรรม์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นสมาชิกซื้อใช้ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเจ้าของรหัสแจ้งงานและก็ผู้เอาประกันภัยก็จะเป็นคนเดียวกันครับยกเว้นว่าเขาจะใช้สิทธิ์ในการซื้อของญาติหรือว่าคู่สมรสนะครับจำเงื่อนไขข้อที่แล้วได้ใช่ไหมครับว่าย้ายสายงานไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถแอบโยนโอนย้ายสายงานได้นะครับมันจะมีการป้องกันอยู่ กรมธรรม์นั้นเคยซื้อกับรหัสไหนก็จะต้องซื้อในรหัสเดิมนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ติดตามงานต่ออายุสำเร็จแล้วนายหน้าประกันภัยก็จะยังคงได้รับรายได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนะครับ มีกรณีที่งานของเราหายไปอยู่กับคนอื่นบ้างไหมครับคำตอบก็คือมีครับแต่คนอื่นที่ว่านี้ไม่ใช่ศรีกรุงโบรคเกอร์หรือว่าเจ้าหน้าที่ของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ แล้วหายไปอยู่กับใครคนแรกเลยคนนี้เป็นปัจจัยภายนอกก็คือนายหน้าคนอื่นนอกระบบ MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับเพราะว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆที่เราจะไปผูกมัดให้ผู้เอาประกันภัยต้องซื้อกับเราเพียงคนเดียวนะครับ ผู้เอาประกันภัยอาจจะไปซื้อกับนายหน้าคนอื่นได้ด้วยเหตุผลร้อยแปดของเขาบางเหตุผลเราอาจจะต้องร่วมยินดีกับเขาที่มีข้อเสนอที่ดีกว่าของเรานะครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะมีข้อเสนอที่ดีที่สุดอยู่คนเดียวในทุกกรณีนะครับมันก็ต้องมีบ้างบางส่วนที่คนอื่นดีกว่าเรานะครับแต่ว่าบางเหตุผลก็มีตัวเราเป็นตัวแปรร่วมด้วยอย่างเช่นเราดูแลลูกค้าได้ไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เราจะต้องป้องกันลูกค้าไม่ให้ไปจากเราก็คือทำให้เขาเข้าใจว่าซื้อประกันกับศรีกรุงโบรคเกอร์ดีอย่างไรเขามีผลประโยชน์อะไรบ้างที่ไม่ควรจะพลาดและจะเสียประโยชน์นั้นไปหากเขาเปลี่ยนไปซื้อกับคนอื่นครับรวมถึงเราก็จะต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีให้เกิดความประทับใจด้วยนะครับคนที่สองที่อาจจะแย่งงานไปจากเราได้ก็จะเป็นนายหน้าที่อยู่ภายในระบบ MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วยกันเองนี่แหละครับแต่เราป้องกันได้ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูในช่วงต้นของคลิปอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่า ระบบ MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์เป็นระบบเครือข่ายที่เน้นในการสร้างรายได้แบบ Passive Passive Income นะครับแล้วก็นายหน้าทุกคนจะต้องเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วยแต่สมาชิกไม่ได้มีเฉพาะนายหน้าประกันภัยเท่านั้นนะครับ ผู้เอาประกันภัยทั่วไปก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิประโยชน์ในการซื้อประกันที่ราคาประหยัดกว่าได้นะครับการถูกแย่งลูกค้าไปมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ให้ผู้เอาประกันภัยสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับเพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงที่ผู้เอาประกันภัยจะไปเจอกับนายหน้าของศรีกรุงโบรคเกอร์คนอื่นได้เช่นเดียวกันตราบใดก็ตามที่เขายังไม่เคยสมัครสมาชิกกับสายงานไหนเลยนะครับเขาก็ยังคงมีสิทธิ์เลือกที่จะสมัครสมาชิกกับสายงานที่เขาสนใจเพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ของเขาได้นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปสมัครสมาชิกกับสายงานอื่นเรียบร้อยแล้วเราจะไม่สามารถโอนย้ายเขากลับมาอยู่ที่สายงานเราได้อีกเลยตลอดชีวิตนะครับ วิธีการป้องกันปัญหานี้พี่เม่นจะให้ลูกค้าของพี่เม่นสมัครสมาชิกกับพี่เม่นเพื่อรับสิทธิ์ส่วนลดเบี้ยประกันภัยทุกคนเลยครับและถ้าลูกค้าเขาสนใจระบบ MGM เราก็อาจจะเปลี่ยนจากลูกค้าเป็นหุ้นส่วนธุรกิจในระบบ MGM เพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ การเป็นนายหน้าประกันภัยในธุรกิจ MGM กับศรีกรุงโบรคเกอร์ก็เหมือนกับการเล่นเกมเศรษฐี เราจำเป็นที่จะต้องศึกษากฎกติกาและก็การวางแผนเส้นทางในการสร้างรายได้ของเราให้เป็นระบบเอื้อให้เกิดเป็น Passive Income แล้วก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่เราต้องการนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องหลับหูหลับตาเดินไปมั่วๆให้เสียทั้งเวลาแล้วก็โอกาส เพียงเท่านี้เราทุกคนก็สามารถที่จะสร้าง Passive Income ให้กับตนเองและสามารถส่งต่อ Passive Income นี้ให้กับทายาทของเราได้นะครับ